สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด หมอปลายพรายกระซิบ หรือภิกษุณีปาย เล่านิทานโง่เฮงลุงเปลี่ยน ดวงดิ่ง หมอปลายพรายกระซิบ ได้พูดไว้ดังนี้ครับ พระปายบอกว่าเห็นหีบตั้งแต่ลุงเจ็บมือ ลุงน่ะมือบวม คือมีครั้งหนึ่งน่ะได้ดูว่าคุณลุงไปฉีดหน้าจนตึงเป๊ะ ก็รอเพราะว่าตึงเป๊ะปุ๊บ จะเกิดอะไรแน่นอน หลังจากนั้น พอคุณลุงหน้าตึงปุ๊บ เห็นละยังหน้าตึงมาก ไม่มีรอยตีนกาเลย ตึงจนคิ้วเด้งเลย โงเห้งมันมีความสำคัญกับชีวิต และเรานั้นต้องดูช่วงชีวิต เราว่าเราควรจะทำหน้าตึงหน้าเหี่ยว ผมยาวผมสั้นเมื่อไหร่ ทีนี้น่ะ เหมือนท่านทำผิดเวลา ดวงท่านเปลี่ยน พอดวงท่านเปลี่ยนปุ๊บ มันเหมือนมีอะไรมากระทบ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หนึ่ง จะต้องเจ็บตัว สอง จะต้องถูกคนหักหลัง สาม คือสิ่งที่เตรียมไว้มันจะล่ม เพราะฉะนั้นน่ะ เดือนประมาณเมษายนพฤษภาคม สิ่งที่ท่านหวังไว้อาจไม่ได้เป็นดังหวัง ตอนนี้น่ะ ดวงเขาแผ่ว แผ่วลงเยอะ แล้วก็ข้างในน่ะ เริ่มไม่ค่อยเอา ก็ไม่รู้ว่าข้างในคือข้างในไหน แต่รู้ว่าลุงพูดอะไรมา คำพูดเหมือนลม มันไม่มีความแข็งแรง แข็งแกร่ง และก็คนที่เขาวางไว้ว่าจะมาช่วย ว่าจะเป็นหัวหน้าของสีอะไรทั้งหลาย ทั้งหมู่ไหน หมู่ไหน มันไม่ได้ตามที่เขาวางเอาไว้ ซึ่งเขาก็จะรู้แล้วว่ามีคนหักหลังเขา ด้วยปีกับอายุ กับทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้น่ะ ท่านแพ้พรรคสีแดง แพ้ตั้งแต่ทำหน้า โงเห้งมันเปลี่ยน ดวงมันก็เลยทำให้เปลี่ยนไปด้วย เรื่องของนโยบายทุกอย่าง มันเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งมันชัดเจนอยู่แล้ว และมันก็เลยเข้าทางของทีมแดง ที่เขาพร้อมที่จะพุ่งทะยานเต็มที่ โรคหัวใจถามหา ถ้ารักลุงต้องบอกว่าลุงพักเถอะ เหนื่อยไม่พอเสียใจเป็นโรคหัวใจด้วย เพราะว่าเกณฑ์ปีนี้โรคหัวใจขึ้น เพราะดูแล้วว่าสุขภาพคุณลุงปีนี้น่ะคือหนักมาก คือหน้าน่ะยิ้มไว้ ก็สงสารเหมือนกัน ก็ห่วงใย ก็อยากให้พักหน่อย ก็ถอยมาหลายๆก้าว อาจจะมองเห็นอะไรมากขึ้น จริงๆถอยตอนนี้จะง่ายกว่า เพราะถ้าถึงเวลาตอน สองถึงสาม ปีข้างหน้า เขาไม่ได้โดนยำปกติ แต่เขาน่ะจะไม่มีใครคุ้มเขาแล้ว ทีนี้น่ะก็คือนอกประเทศอย่างเดียว หรือไม่ก็สลายหายตัวไปเองอัตโนมัติ เพราะไม่มีใครช่วยเลย แล้วก็คนที่จะได้ขึ้นตอน สองถึงสาม ปีข้างหน้า จะไม่เอาเขาไว้ และก็จะไม่ไว้หน้า ถอยยังทันอยู่ ยังไงถ้าถอยต้องถอยก่อนพฤษภาคมหรือพฤศจิกายน ความคืบหน้าล่าสุดคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบนายกรัฐมนตรีคนใหม่จะเป็นใคร ไทยกำลังจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในแง่มุมของความเชื่อหมอปลายพรายกระซิบหรือภิกษุณีปายได้ทำนายและเปิดเผยว่า นายกรัฐมนตรีคนใหม่จะเป็นคุณน้าหน้าขาวแต่อาจจะต้องเฝ้าระวังว่าอาจจะมีคุณลุงท่านหนึ่งกลับมาได้รับความนิยม การเลือกตั้งจะเป็นยังไงภิกษุณีปายกล่าวว่าการเลือกตั้งอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบอาจจะเป็นการเลือกตั้งเกิดขึ้นเฉพาะกลุ่มหรือคนบางกลุ่มเลือกมาเองสถานการณ์น่าจับตามองก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมจะยุบสภาหรือเปล่าหรือเดือนเมษายนไปช่วงนั้นแต่รัฐบาลจะครบวาระยี่สิบหกมีนาคมนายกหน้าใหม่เนี่ยสำคัญ คุณน้าหน้าขาวแล้วใครคือคุณน้าหน้าขาวนักข่าวเผยว่าจะเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หรือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์อุ๊งอิ๊งแพทองธารหรือไม่ทีนี้นะหมอปลายบอกว่าลักษณะนายกรัฐมนตรีเนี่ย เป็นคุณน้าหน้าขาวมีท่านหนึ่งหน้าเปลี่ยนไปแต่ไม่สามารถระบุชัดเจนว่าเป็นคนไหนหมอปลายบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่านอกจากคุณน้าหน้าขาวแล้วจะมีคุณลุงท่านหนึ่งกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งในการชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและทั้งสองคนจะตกลงกันได้ ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีพฤษภาคมนี้ให้จับตาดูอักษรย่อพอบอกได้ไหมหมอปลายกล่าวว่า คงไม่กล้าพูดแต่เอาแค่ณเวลานี้ณตอนนี้ที่เห็นแต่ไม่รู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะ ก็ อย่างพูดว่าน่าจะเป็นคุณน้าหน้าขาวแต่ทีนี้น่ะมันจะมีคนหนึ่งที่หน้าเปลี่ยนไป แต่ว่ามีคุณลุง คุณลุงก็จะกลับมา popular อีกครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าทำไมมีโอกาสมีแนวโน้มเป็นคนใหม่หรือเก่า หมอปลายกล่าวว่าสองคนนี้เป็นคู่แข่งที่ขึ้นมาสูสีกันและน่าจะตกลงกันได้ในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมนายกรัฐมนตรีคนต่อไปคือใครดวงการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยหมอลักษณ์ โหนฟันธงลักษณ์เลขานิเทศเผยคำทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังดาวพฤหัสย้าย สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอบคำถามนายกรัฐมนตรีคนต่อไปคือใคร เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองในช่วงหลังสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรกับคำถามที่ว่า นายกคนต่อไปคือใครโดยหมอลักษณ์เลขานิเทศได้เผยคำทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังดาวพฤหัสย้าย สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอบคำถามนายกคือใครในรายการสามแซ่บ คำทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยหมอลักษณ์เลขานิเทศ นายกคนต่อไปคือใคร มีการเปลี่ยนนายกใหม่ นายกคนใหม่จะเป็นคนหน้าเก่าที่มีผู้หญิงหนุน ไม่ใช่คนที่อยู่ในโพลขณะนี้ ดาวย้ายครั้งนี้ดี ใครเป็นนายกก็ดี ด้วยสภาวะเศรษฐกิจ การกินการใช้การลงทุน เปิดดวงประเทศ เปิดดวงเมือง ต้องเลิกป่วยใจ คิดหาธรรม อย่าหมดแรงอ่อนกำลัง อย่าจมกับสิ่งเดิมๆ วันที่ดาวพฤหัสย้าย สามารถไปไหว้พิธีเจริญพุทธมนต์ นพเคราะห์ เช่นวัดไตรมิตร วัดไก่เตี้ย วัดเจ้าอาม ไหว้พระปางสมาธิ ไหว้พระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธร ดวงชะตาโลกเปิดแล้ว เรื่องของภัยพิบัติ ความแปรปรวน เรื่องของอากาศมีแน่นอน เพราะราหูทับชะตา อาจารย์โอเล่เผย ชะตาดวงเมืองเศรษฐกิจปีนี้ พร้อมเปิดลักษณะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ งานนี้ต้องบอกเลยว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ เมื่อล่าสุดอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสที่ล่าสุดได้มาเปิดใจ ในรายการคุยแซบโชว์ เผยดวงชะตาบ้านเมืองและลักษณะโดดเด่นของว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ โดยอาจารย์โอเล่บอกว่าช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปจะมีวิกฤตการณ์เปลี่ยนแปลงในเรื่องของเศรษฐกิจในไทยและทั่วโลกในแบบที่เรานั้นไม่เคยเห็น โดยเฉพาะระบบของการเงิน อัตราการแลกเปลี่ยนเงินทอง เกี่ยวกับเรื่องของสกุลเงินต่างๆ ที่พลิกฟ้าพลิกดินไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งไม่หนักเหมือนสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะเป็นการทำให้ผู้คนตื่นตัวที่จะรับมือ และจะทำให้เศรษฐกิจมีการขับเคลื่อนในทิศทางที่ดี โดยเฉพาะประเทศไทย ซึ่งแนะนำให้ระวังในเรื่องของการลงทุน และการใช้จ่าย วางแผนการเงินดีๆ เป็นปีที่กระต่ายที่ไม่ธรรมดา ซึ่งกระต่ายจะเต้นอย่างมโหฬารในเรื่องของเศรษฐกิจช่วงครึ่งปีหลัง ส่วนดวงการเมืองจากนี้ไปจะเป็นอะไรที่ไม่เคยพบเคยเจอมาก่อน จะมีการปฏิวัติระบบของการเมืองไปในทางที่ดีขึ้น ที่พัฒนาขึ้นสิ่งใหม่ๆ ในการรับรู้ข่าวสารบ้านเมืองจะไม่เหมือนเดิม เราสามารถเข้าถึงการเมืองได้มากขึ้น ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งเป็นต้นไป ลักษณะนายกรัฐมนตรีคนใหม่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ขอตอบไปเป็นกลาง อ้างอิงจากตำราโหราศาสตร์ ปีขานที่ผ่านมาผู้หญิงโดดเด่นมาก ในแวดวงการเมืองพอเข้าปีกระต่ายก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่ มีความอ่อนหวาน เป็นพลังแห่งความหวั่นไหว แต่หนักแน่นและโดดเด่น ถ้าจะเปรียบแบบเข้าใจง่ายๆ ในปี สองห้าหกห้า ปี สองห้าหกหก ผู้หญิงจะโดดเด่น และมีบทบาทเข้ามาในการเมืองมากยิ่งขึ้น ความคืบหน้าล่าสุด ห้า เรื่องผวา รับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ ห้าเรื่องผวามีดังนี้ หนึ่ง จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาดเป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธ วงเล็บไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนไหม จะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรงที่เกิดจากลูกอมราคาถูกหรือปัญหาสภาวะทางการเงินทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัดจนกลายเป็นข่าวใหญ่จะมีคนตายประมาณหลักสิบช่วงเดือนหนึ่งถึงเดือนสาม สอง ยานพาหนะสี่ล้อจะเกิดจากการง่วงนอนความคึกคะนองทำให้เกิดอุบัติเหตุมีคนเสียชีวิตมากในช่วงต้นปี สาม จะได้รับสิ่งใหม่ๆจากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจาย ในเดือนหนึ่งถึงเดือนสามยังไม่มีโรคที่จะน่ากลัวเท่ากับเดือนหกถึงเดือนเจ็ดโดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาวจะมีคนเสียชีวิตแต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิดแต่เป็นโรคเกี่ยวกับปอด สี่ ในช่วงปีใหม่มีเรื่องเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่งมีลักษณะที่สี่เหลี่ยมมีความคล้ายเวทีมีคนล้นออกมาจะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์วงเล็บที่ไหนอึดอัดคนเยอะให้หลีกเลี่ยง ห้า ในช่วงปีหกหกถึงปีหกเจ็ดเป็นปีแห่งไฟไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟจะมีการระเบิดใต้น้ำ ประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆให้หลีกเลี่ยง